กลับมาแล้วค่ะ ตอนนี้ พิธีกรไปรับจ็อบอยู่ สมชายชาใต้ลูก ถ้าเกิดหนูจะไปหนูแจ้งทีมงานได้นะคะ เดี๋ยวให้ทีมงานมาช่วยเปลี่ยน ตอนนี้ดิฉันรับจ็อบขายไปได้สามแก้วแล้วค่ะ เออปุ๊บปั๊บ สมชายชาใต้เขาเป็นชาใต้แบบเข้มข้นอร่อยดิฉันชอบ คือโดยส่วนตัวเป็นคนชอบทานชาไทย แต่ชอบทานเครื่องดื่มแบบว่าหวานน้อยอ่ะชาไทยหรือว่าสมชายชาใต้ได้เลย ยังมีเป็นชาเขียวเป็นโกโก้และอยากแนะนำตัวชาซีลอนนะคะ ถ้าเกิดซื้อเป็นสามขวดขวดละสี่สิบ สามขวดร้อยซื้อเป็นแก้วแก้วละห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ แวะมาลองชิมกันได้นะคะสำหรับใครที่อยากชิมเมนูสมชายชาใต้แวะมาได้นะคะสำหรับโซนที่ดิฉันแนะนำอยู่จะเป็นโซน C ค่ะ ฝั่งร้านอากาศแล้วก็ทางร้านสมชายชาใต้ร้านอยู่ตรงข้ามกับร้านรสนิยมนะคะ แวะมาลองชิมความอร่อยกันได้กับเมนูชาเข้มข้นค่ะ อีกหนึ่งร้านถัดมากับร้านกุ้งแช่น้ำปลาน้องตั๊กแตนชลดา เมื่อวันก่อนน้องตั๊กแตนมาขายเองสวัสดีค่ะ วันนี้น้องตั๊กแตนชลดาก็ได้ให้ทายาทอสูรมาขายแทน สำหรับใครที่อยากชิมเมนู ต้องบอกว่ากุ้งแช่น้ำปลาของน้องตั๊กแตนชลดาคือกรอบนิ่มสด และนอกจากนี้เขาก็ยังมีเป็นเมนูตัวแซลมอนแมงกะพรุนไทยแล้วก็แมงกะพรุนหัวกระสุนตอนนี้แมงกะพรุนหัวกระสุนใกล้จะหมดแล้ว นี่เดี๋ยวมารอบบ่ายแต่ใครอยากกินตอนนี้เหลือสามตัวเท่านั้นนะจ๊ะแต่ถ้าเกิดอยากกินอีกก็เดี๋ยวมีหนึ่งสตรีทฟู้ดมีอีกหนึ่งร้านไปลองชิมกันได้อร่อยอร่อยคือกันนะสำหรับเมนูกุ้งแช่น้ำปลาจากร้านน้องตั๊กแตนชลดาอยู่ฝั่งร้านรสนิยมเช่นเดียวกันค่ะ อีกหนึ่งร้านถัดมากับร้านปูคลุกหมี่สำหรับร้านนี้ใครที่ชอบเมนูปู และก็ต้องบอกว่าร้านนี้เป็นร้านดังนะคะ จากในโซเชียลเป็นร้านของน้องฟีฟ่ากับน้องมานี่พระเอกสุดหล่อของเรานางเอกสุดสวยของเราสำหรับร้านปูคลุกหมี่นี้อยู่ฝั่งตรงข้ามร้านรสนิยมเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งร้านนี้มีฮาลาลนะสำหรับใครที่ทานฮาลาลมาทานได้ ปูคลุกหมี่ของเขา ชื่อว่าปูคลุกหมี่เพราะว่า ปูเยอะกว่าเส้นหมี่นั่นเองค่ะ และปูเขาก็เป็นปูสดไม่ว่าจะเป็นเนื้อปูกรรเชียงปูจ้อปูแวะมาลองชิมกันได้นะคะ และอีกหนึ่งร้านถัดมากับร้านคุณนฤมลเจอ้วน หรือว่าใครชอบทานเมนู ข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ มีข้าวเหนียวอะไรอีกข้าวเหนียวสังขยาอ่ะข้าวเหนียวหน้ากุ้ง แล้วก็ยังมีเมนูเป็นกล้วยต้มข้าวโพดอะไรแบบนี้ค่ะ แวะมาลองชิมกันได้และราคานะคะข้าวเหนียวมะม่วงชุดละหกสิบบาท และก็ถ้าเกิดเป็นเมนูพวกขนมด้านนี้กล่องละสี่สิบบาทเท่านั้นสามกล่องร้อยเดียวโอ้ก็แวะมาลองชิมความอร่อยกันได้กับร้านคุณนฤมลเจอ้วนอยู่ฝั่งตรงข้ามกับร้านรสนิยมเช่นเดียวกันจ้า และถัดมาอีกหนึ่งร้านนะคะกับร้านแปดแดดเดียวค่ะสำหรับใครที่อยากชิมหรือว่าอยากทานเมนูอาหารแดดเดียว คุณภาพดีจากปราณบุรีประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ทันค่ะ แล้วก็ขายเองนะ ก็แวะมาลองชิมได้สำหรับร้านแปดแดดเดียวนี้ค่ะ อยู่ฝั่งตรงข้ามกับร้านซานตาเฟ่นะ ซึ่งร้านแปดแดดเดียวเขามีเรือประมงออกไปจับสัตว์ทะเลเองค่ะ เพราะฉะนั้นเขาสามารถคัดเรื่องของคุณภาพสินค้า หรือว่าเรื่องของการระบบการจัดการอะไรต่างๆของเขาได้ แล้วระบบซีลระบบแพ็คอะไรเงี้ยคือเขาเป็นโรงงานทำเองเลย เพราะฉะนั้นคุณมั่นใจได้ว่าอาหารทะเลสดสะอาดปลอดภัยราคาพิเศษมาให้เลยเพราะว่าส่งตรงจากโรงงานนะคะ อาหารแดดเดียววันนี้ปลาอินทรีแดดเดียวยังเป็น number one อยู่ไหมยังเป็น number one สำหรับเมนูแดดเดียวที่ร้านแปดแดดเดียวอยู่ ยังมีปลาหมึกไข่แดดเดียวปลาหมึกแดดเดียว แล้วก็ปลาทูแดดเดียวอุ้ยแวะมาลองชิมกันได้นะคะ รวมถึงวันนี้ใครอยากทานเขามีเป็นปลาหมึกย่างบดมาให้ลองชิมด้วย เขามีแบบปรุงรสกับแบบ original ก็มาลองชิมกัน ยังมีปลาเก๋าทุบอบซอสนะคะไร้น้ำมันแบบร้อยเปอร์เซ็นต์รวมถึงยังมีปลาเก๋า
เห็นไหมฮะ เห็นไหมคนเริ่มแล้วเห็นไหม
หรือว่าปลาแก้วอบเกลือ
คนเริ่มแล้วเนี่ยนี่ขนาดบ่ายยังไม่บ่ายโมงเลย
ปลาเกล็ดขาวสามรสปลาซิวนะคะ
เดี๋ยวค่อยดูเหอะ
แล้วก็ยังมีหอยพริกหอยลาย แล้วก็ปลาหมึกสามรสแวะมาลองชิมความอร่อยกันได้จ้า
เอสุภชัยบอกโอ้โหจัดที่ผิด
ทั้งหมดนี้ร้านแปดเดียวให้ชิมก่อนนะถ้าเกิดชอบติดอกติดใจซื้อกลับบ้านได้เลย
ที่มันเล็กเกิน เออ
และอีกหนึ่งร้านถัดมากับร้านบ้านคุณแคร์ค่ะ
แต่ที่ไหนได้
แคร์บางคนเมืองบางแค สำหรับร้านคุณแคร์มีเมนูเป็นของฝากอ่ะ อันนี้ที่ฉันชอบมากเลยอ่ะมะพร้าวกะทิแก้วอันนี้ใครชอบอ่ะได้เลย
เอา เอฟซีเต็มงอแล้วนะครับยังอีกหนึ่งชั่วโมง
สังเกตได้เลยค่ะว่าตัวเนื้อของเขาเป็นแบบพรีเมียมชิ้นใหญ่หนานุ่มและตัว
เอฟซีน้องเต็มงอเลยนะครับยังไม่มีที่ยืนเลยนะครับ
ไม่มีที่ยืนแล้ว
น้ำตาลอ่ะ
แทบ
จริงๆ
แทบจะไม่มีที่ยืนแล้วอย่าว่าเป็นที่นั่งเลย
เขาเกาะผิวเบาๆแล้วรอให้ รสชาติน้อยๆเพราะฉะนั้นอันนี้แบบหวานน้อยเลยจ้ะมาลองชิมกันได้
ที่ยืนก็ไม่มีแล้วเนี่ย
แล้วก็ยังมีเป็นกล้วยฉาบนะคะ กล้วยเบรกแตก อันนี้คือกล้วยกวน แล้วก็กวนมากกวนน้อย กวนนิดนึงค่ะเขาบอกว่าจะใส
เอาพี่จานนท์มาเร็ว
แล้วก็ยังมีทุเรียนอบกรอบนะคะแวะมาลองชิมได้กับร้านคุณแคร์อยู่ฝั่งตรงข้ามกับร้านซานตาเฟ่เช่นเดียวกันค่ะ
พี่จานนท์มาเนี่ยคนไม่เดี๋ยวไม่มีที่ยืนนะพี่
และอีกหนึ่งร้านถัดมานะคะกับขนมจีนบ้านแต๊ะขนมจีนร้านนี้พี่อ้ำพี่เอชอบมาก แล้วก็ศิลปินดาราหลายคนชอบเพราะว่าเรื่องของความ
เร็ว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 คนเต็มงอแล้ว
คือเขาเป็นขนมจีนน้ำยาปูนะเข้มข้นเนื้อปูสด
เอาพี่แสงตะวันมาดูหน้างอเร็ว
แล้วก็ยังมีเมนูข้าวด้วยไม่เป็นข้าวหน้าไก่ราชวงศ์ข้าวคลุกกะปิข้าวยำกุนเชียงข้าวยำเอ่อข้าวน้ำพริกไข่ปูข้าวขยำปู ทั้งหมดนี้แวะมาลองชิมกันได้นะคะ กับขนมจีนบ้านแต๊ะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับซานตาเฟ่เช่นเดียวกัน และอีกหนึ่งร้านถัดมากับร้านกับข้าวกับปูจ้อปูไส้ทะลักจ้า อันนี้ร้านดังจากบางแสน
นั่นไงอยู่ภูเก็ตไง
ต้องบอกว่าใครไปที่บางที่บางแสน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวน้องก็จะไปภูเก็ตอ่ะวันไหนไม่แน่ใจ
คือคุณกว่าจะได้ทานนานนะ ตอนนี้คุณสามารถซื้อได้เลยกับเมนูอร่อยๆแต่เดี๋ยวนะเมนูที่ที่ชอบไปไหนแล้วว่ากำลังมา
พอ เขาจะไปนี่ก่อนเนี่ยไปบางสะพานประจวบก่อนเนี่ย
ไม่เป็นไรอันเมนูออกเอาเมนูอื่นก่อน
น้องขึ้นประมาณบ่ายสองครับ
เมนูห่อหมกเดี๋ยวพรุ่งนี้มายังไงแวะกลับมาได้
บ่ายสองโมงนะครับพี่
แต่ว่าเรายังมีความอร่อยเสิร์ฟกันต่อไว้เป็นจ้อปูไส้ทะลักจ้อปูมินิแล้วก็มีตัวไข่ปูจ๋าก็แวะมาลองชิมกันได้นะคะกับกับชอบกับปูจ๊อปูไส้ทะลักร้าน
คุณชันมาที่ ฟิวก็ได้ครับ
โอ้ไม่มีที่ยืนเลยคนเวทีเขาบอกว่าเวทีเล็กไปเลยเหรอ
ดังจากแสงอันนี้การันตีเลยว่า อร่อยทุกเมนูจ้า
เวที
อยู่ด้านหน้าร้านโจรสลัดนะคะ อีกหนึ่งร้านถัดมากับร้านมิสเตอร์คอนค่ะใครชอบทานข้าวโพดร้านนี้เป็นข้าวโพดสดจากไร่ของคุณเล็กปากช่อง
คนรอบเลยอ่ะฝั่งนี้มีคนไม่มีที่ยืนเลยเนี่ย อ่านั่งไง ขนาดบ่ายขึ้นบ่ายสองไปอีกหนึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย
ซึ่งวันนี้คุณเล็กไม่อยู่เออเราก็ไม่รู้ว่าคนไหนเหรอ
คนยังขนาดนี้จนไม่มีที่ยืนแล้ว
สำหรับที่ร้านนี้คือเขาเขามีไร่ข้าวโพดของเขาเองเลยค่ะ แล้วก็ข้าวโพดทุกอย่างสดตรงมาจากไร่ของเขา มีเป็นข้าวโพดสวีทข้าวโพดหวานข้าวโพดข้าวเหนียว มีทั้งเป็นแบบว่าใครชอบชอบแบบแคะอ่ะไปได้เลยเป็นฝัก
ใช่ใช่ครับ พี่อยากเพราะว่ายังไง
หั่นพร้อมทานก็มี
น่าจะอย่างนั้นแหละ
มีน้ำข้าวโพดน้ำข้าวโพดอันนี้คือคนทานเจทานได้นะคะเขาไม่ผสมครีมเทียมไม่ใส่นม
เขาแบบ คนเฒ่าคนแก่ก็แบบอดทนรอน้องได้อะนั่ง เนี่ย แบบนั่ง
ไม่ใส่สารกันบูด อันนี้ทานในตู้เย็นได้นานสามถึงสี่
ดูนั่งนี่ครับแต่ละคนนั่ง
วันจ้ะขวดละ สามสิบห้า สามขวดร้อยพี่อ้ำก็ชอบทานแล้วชื่นใจ
ยอมนั่งทางทางเดินเนี่ยแหละที่นั่งนั่งอยู่ในทางเดินเนี่ยนะนั่ง
รวมถึงใครชอบข้าวโพดข้าวโพดแบบว่าคลุกเนยข้าวโพดวิปครีมข้าวโพดย่างนูเทลล่าก็สามารถมาเลือกทานกันได้ข้าวโพดคลุกชีสก็มีจ้ะ
ทางคนเดินเนี่ยโอ้โหนั่งรอกัน เยอะมากเลยครับ
อีกหนึ่งร้านถัดมากับร้านลูกหยีอันดามันนะคะสำหรับร้านลูกหยีอันดามันใครชอบทานลูกหยีร้านนี้มีลูกหยีกวนแบบไม่มีเมล็ดและก็ลูกหยีชาแบบไม่มีเมล็ดค่ะทานกันแบบว่าเพลินๆได้ลูกหยีแบบว่าทานยากเหมือนกันเนาะแล้วก็ยังมีอินทผลัมไม่มีเม็ดนะคะเป็นอินทผลัมอบแห้งตามธรรมชาติอันนี้สามารถทานได้แล้วก็ยังมีกล้วยตากกล้วยตากเขาอร่อยมาก กล้วยตากเขาตากแบบธรรมชาติเหมือนกันนะกล้วยตากนี้ไม่ใส่ความหวานใดๆเพิ่มเลยเป็นความหวานจากตัวกล้วยอย่างเดียวอันนี้อร่อยมากแนะนำกล้วยตากอีกหนึ่งอย่างนะคะรวมถึงยังมีเมนูไม่ว่าจะเป็นเม็ดพิตาชิโอหรือว่าจะเป็นตัวขนม ขบเคี้ยวอื่นๆลองมาดูกันได้อันนี้แนะนำนะจ๊ะถ้าเกิดมาที่ร้านลูกหยีอันดามันต้องซื้อกลับบ้านคือลูกหยีนะอีกหนึ่งร้านถัดมากับร้านปูนาภัทราวดี เมื่อวันก่อนคุณอ้ำทานอ่องปูไปติดใจซื้อกลับบ้านเลยจ้ะสำหรับร้านปูนาภัทราวดีนี้นะคะเขาเป็นฟาร์มปูนาของคนไทยโอ้ยอันนี้อบกันย่างกันไป
อยู่กลางเลยเห็นไหมเนี่ย กระแสแรงอ่ะโอ้โห ใช่ไหมพี่โอ้โห ปีหน้าเลยเหรอ
สำหรับตัวปูนานี้อันนี้คือทานได้ทั้งตัวไหมคะทานได้ทั้งตัวเลยเปลือกเขามันจะกรอบเวลากินไม่ได้กรอบมากไปใช่ไหม
กุมภาปีหน้าเหรอ ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี
อ่าใครที่อยากจะทดทดสอบความแข็งแกร่งของการมาทานปูนาได้แต่ว่าอันนี้ก็มีนอกจากเป็นตัวปูนาคั่วแล้วก็ยังมีเป็นอ่องปูนามีปูนาดองวันนี้แวะมาลองชิมกันได้นะคะซึ่งปูนานี้ก็อย่างที่บอกไปเป็นฟาร์มปูนาของน้องภัทราวดีนะรับรองได้เลยว่าติดอกติดใจแน่นอน
่ จานนท์ก็ ดูไลฟ์ไปก่อนพี่เดี๋ยวก็เจอตัวจริงปีหน้า
อีกหนึ่งร้านถัดมาค่ะกับร้านคำโฮมเมดสำหรับร้านนี้นะคะใครที่ชอบทานเมนูช็อกโกแลตดูไบ ร้านนี้ค่ะสตรอเบอรี่นำเข้าแล้วเขาก็จะมีตัว เป็นตัวเส้นคูนาฟ่า จะเป็น ตัวเส้นคูนาฟ่าเอยหรือว่าเป็นช็อกโกแลตเอยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะรวมอยู่หรือว่าตัวพิสตาชิโอ
เจอตอนกระย่ามากเลยอ่ะ
นัวมากมาลองชิมกันได้วันก่อนพี่อ้ำก็ทานไปยิ้มเลยพี่อ้ำทานตัวพุ่งเลยจ้ะแสดงว่า
ไม่ได้เจอนะอยู่
happy เพราะฉะนั้นใครที่ชอบทานเมนูที่แนะนำไปนะคะ นอกจากตัวที่เป็นช็อกโกแลตดูไบและไอศครีมแล้ว ยังมีตัวเป็นสตรอเบอรี่ shortcake ไอศครีมด้วย แล้วก็มีเป็นแบบถ้วยเป็นแบบโคนอันนี้เราก็มาเลือกได้อ๋อมันมีเป็นช็อกโกแลตด้วยนะเอามีตัวไอศครีมเพราะฉะนั้นใครที่ชอบทาน
ใช่เลยพี่จานเกมนางกวักชัดๆคนมาแบบโอ้โหแบบ ขนาดในห้างแล้วปกติคนเขาไม่ค่อยรอนักร้องนี่แหละเนี่ย
เมนูเลือกกันได้ค่ะเมนูของทางร้านเยอะมาก
นี่ดูก็รอนักร้องแบบ
แล้วก็พรุ่งนี้มีสินค้าตัวใหม่มาโอ้โห
มายืนรอเป็นชั่วโมงนี่ไม่ธรรมดาแล้วผมว่าเนี่ย
เป็นอะไรเอ่ย
เยอะมากอะครับ
เป็นช็อกโกแลต
นู้นต่อต่อแถวยาวยืนเกาะกำแพงกันแล้วแหละ
เป็นช็อกโกแลตดูไบไหม เป็นช็อกโกแลตไอติม
เกาะกำแพงต่อแถวแล้ว
ข้างในจะมีรสชาติห้ารสชาติเลยเหรอคะ โอ้โห เฮ้ยปกติแล้วเราทานไอศครีมเราก็จะทานแบบว่าเออไอศครีมช็อกโกแลตไอศครีมสตรอเบอรี่ไอศครีมบลูเบอรี่ใช่ไหม แต่ทางร้านคาวโฮมเมดบอกคาวที่โฮมเมดบอกว่าพรุ่งนี้เขาจะมีเปิดตัวไอศครีมรสชาติใหม่
สวัสดีครับพี่ปะกวะ
ซึ่งหนึ่งลูกนั้นมันจะมีรสชาติผลไม้รวมอยู่ประมาณห้ารสชาติ อุ๊ย ต้องมาลองดูนะอ่า เมนูนี้น่าทานมากก็สามารถมาลองชิมกันได้อ๋อ
อ๋อสรุปว่าพี่จันเกมนี่เหมือนติด
ของทางโคโค่แจมอยู่ด้านนู้นก็มี
ใช่ไหมพี่ไม่ได้ดูวันไหนไม่ได้ดูดิเนี่ยสรุปว่าติดแล้ว
ก็แวะมาลองชิมกันได้นะคะอ๋อสำหรับตัวที่เป็นตัวไอศครีมนี้นะก็จะมีทั้งเป็นรสส้มองุ่นกล้วยสตรอเบอรี่บลูเบอรี่อ่ะก็แวะมาลองชิมกันได้สำหรับร้าน
ติดน้องต้นกล้าเลย
Cloudy Homemade นะคะ อยู่ฝั่งตรงข้ามกับร้านแหลมเจริญซีฟู้ดแวะมาชิมกันได้เลยค่ะ และอีกหนึ่งร้านถัดมา
มีคนมาห้างรอแต่ห้างเปิดอ่ะรถจอดรออยู่ข้างนอกแล้วพี่
โอ้ยกล้ามขึ้นแล้วแหละคนทำอ่ะอีกหนึ่งร้านกับร้านโมจิผลไม้ค่ะสำหรับร้านนี้ใครชอบทานโมจิครีมชีสซึ่งเป็นเมนูคือตอนนี้เป็นเป็นเมนูใหม่
เมื่อกี้ผมมาลานจอดรถคนก็มาดู
เป็นกระแสอยู่เลย และต้องมาลองกินเพราะว่าดิฉันก็ชิมแล้วอร่อยมากค่ะ ตัวเล็กใส่ของเราเลือกเป็นตัวครีมชีสอะไรไหมคะบลูเบอร์รี่เหรอโอเคสำหรับที่ร้านโมจิผลไม้นี้นะคะ คือด้านในอ่ะเขาจะเป็นตัวครีมชีสรสต่างๆมีทั้ง original บลูเบอร์รี่สตรอเบอรี่ไมโล อันนี้คือเมลอน